เผ็ดๆ กินเผ็ดๆเลยนะคะเพื่อน ที่ หนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุคน มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันวันนี้ป้ายุต้ม ก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อน อันรวมมิตร <laughs> จักแม่นอีหยังแน่ <laughs> ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะใส่พริกอีกกัน เผ็ดๆ กิน เผ็ดๆเลยนะคะเพื่อน กินสดน้ำมันร้อนแล้วก็กินเผ็ดๆนะอยากกินเผ็ดๆค่ะเพื่อน อากาศหนาวแล้วก็ป้ายุเลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ใส่น่ะ นั่นมาแล้วล่ะค่ะเหลือแต่ พริกกับกระเทียมเนาะค่ะเนาะอันนี้กระเทียมเจียว ซื้อมาอีกเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุคนเอิดสุคนล่ะค่ะไทยฟังลาวฟังยุโรปนะคะเด้อสุคนล่ะค่ะมากินนำกัน แล้วก็มีกากหมูเนาะค่ะเนาะมีผักแน่ <laughs> มีของหวาน สาคูเปียกค่ะเพื่อน ป้ายุเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องสุขุคนมากินนำกันค่ะ มื้อนี้กินอยู่หน้าเตาผิงค่ะมันหนาวหน้าหนาวนี่ป้ายุก็สิชอบดังไฟเนาะค่ะเนาะแต่ว่าดังแต่ยามมื้อแลงหรอกค่ะเพื่อนบ่ได้ดังอันเมิดมื้อเว้น สดน้ำก่อน สดน้ำมันร้อน <laughs> ของข้อดี เผ็ด เผ็ดก็แซ่บค่ะเพื่อน ฮ้อนอายใจๆอยู่ค่ะเพื่อน อันนี้ป้ายุเอาวุ้นเส้นค่ะเพื่อนมาเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะวุ้นเส้นเนาะ แซ่บหลายค่ะ เขาก็บรรยากาศหนาวๆเย็นๆนะ <laughs> แซ่บสุดยอดเลย ซดอยู่ซดก๋วยเตี๋ยวนอนอยู่หน้าเตาไฟผิงโอ้ฟินอีหลีค่ะเพื่อน <laughs> หนังไฟผิง ป้ายุเอาหอดสาดอันเอาหอดสาดหอดเสื้อมานอนข้างหน้าอย่างนี้ค่ะเพื่อน อุ่นดีนะเอามาปูนอนหน้าเตาเนี่ยแหละ <laughs> ค่ะ ผักอันนี้จะออกกัน <coughs> ออกหินๆคือผักกาดหินบ้านเฮาเหรอคะเพื่อน กรอบดี สดน้ำแซ่บ อันนี้เป็นไส้กรอกเยอรมันค่ะเพื่อนนี่คล้ายๆฮอทดอกนะคะ แซ่บ เดี๋ยวนี้ค่ำแล้วเร็วค่ะโมงก็เริ่มค่ำแล้วไปซื้อของ ออกมามืดตื้อๆ <laughs> ซื้อของย่างของย่างเบิ่งหันเบิ่งนี่เพิ่นไหมคะเพื่อนย่างบัดนี้ออกจากห้างมาโอ้ยมืดตื้อๆเลยค่ะ แฟนหยุดตั้งว่า4 อาทิตย์4 อาทิตย์5 อาทิตย์ เสียดายบินบ่ได้เงินฉันมันไปอยู่ไปพักผ่อนไป พักผ่อนบ้านเฮากันเพื่อน <coughs> หนีหนาวไปไหม ผักกรอบๆดี ม้วนผักก่อน ผักซื้อมาสดๆมันกรอบดี ลืมน้ำตาแตกแล้วเนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บ บ่อยู่กินของหวานมัน <laughs> หลายพวกกินบ่หมดดอกกันเพื่อน สาคูเปียกไปอยู่ อันนี้เป็นกะทิค่ะเพื่อน ป้ายุใส่ไมโครเวฟเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อันเคี่ยวเด้ค่ะ กะทิ น่า สาคูเปียก แซ่บ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ บัดนี้ โอ้ย อิ่มอย่างคักเลย ไปแล้วค่ะบัดนี้ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ป้ายุก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Okay, okay, okay.